อ่าวันนี้เราจะมาทำการนะครับทำเอ่อ simulation นะครับผมระบบตัวเอ่อ deep learning นะครับผมนะครับผมบวกกับตัว vision นะครับแล้วก็ตัว สามดี simulation นะผมหลักการก็เราก็ทำการนะผมจำลองตัวที่เป็นตัว pallet นะในเรื่องของการวางตาม position ที่เรามีการระบุนะผมเพื่อให้ค่าที่ได้เนี่ยมาผ่านตัวนะผม vision ที่ใช้ตัวกล้องเอ่อ Hikrobot นะผมในการดึงค่านะบวกกับตัว deep learning นะผม จากนั้นก็จะดึงพารามิเตอร์จาก deep learning เนี่ยมาทำการ simulation บนตัว สามดี นะครับผมให้มันมีการระบุว่ามี pallet อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทดสอบนะครับโดยการวางนะครับผมตัว pallet เนี่ยไปที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับผม นะครับก็จะมีการวางที่ตำแหน่งหนึ่งครับก็จะมีการทำ simulation นะครับผมตัว deep learning ก็จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัว pallet เองตัว สามดี เองก็จะโชว์ที่ตัวเอ่อตำแหน่งที่หนึ่งของตัว warehouse นะครับ simulation สามดี นะครับผม อ่ะตัวนี้ก็อ่ะตัวที่สองครับ ครับผมแล้วก็ตัวที่สามครับเราวางไปเลยครับ นี่ครับเมื่อมีการวางสามตำแหน่งก็ก็จะมีการโชว์นะแล้ว pallet นะครับที่ตัว warehouse สาม position นะครับผม deep learning ก็จะทำงานครับผมเนี่ยครับไอ้พวกนี้ โอเคอ่ะต่อไปครับ เราก็มาวางครับตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับผม อ่ะ เนี่ยครับก็จะมีการโชว์ตำแหน่งนะครับผมเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่นะครับผมห้านะครับผมก็จะโชว์นะครับพาเลตตัวที่ห้านะครับผมจากนั้นก็อ่ะตัวที่หกครับ อ่ะเราก็มาโชว์ตัวที่หกครับก็จะทำการนะครับผม simulation ตัวที่หกนะครับผมจากนั้นก็เราเราสอบการดึงเอ่อ เอ่อพาเลตออกนะครับผม อ่ะดึงตัวตัวที่หนึ่งนะครับผมนะครับตัวที่หนึ่งก็จะหายไปนะครับผมบนตัว สามดี simulation นะครับผมแล้ว deep ก็จะหายไปเหมือนกันนะครับผม โอเคอ่ะดึงตัวที่สองตัวที่สามครับ นี่ครับหนึ่งสองสามก็จะหายไปนะครับผมตามที่เราทำการ simulation ไว้นะครับผมจากตัวอย่างที่เราทำการนะครับผม โอเคอ่ะเราวางครับตัวที่สองนะครับผม เนี่ยครับก็จะโชว์ที่ตัวที่สองนะครับผมขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ เอาวางตัวที่หนึ่งครับ โอเคนะครับตัวที่หนึ่งก็จะขึ้นมานะครับผมอ่ะทำการโหลดไปใช้ครับอ่ะ โหลดไปใช้ครับให้เหลือแค่สองพาเลตนะครับผม ก็จะโชว์อยู่สองพาเลตบนตัวระบบครับ หลักๆตัวนี้ก็จะมีการใช้ตัว vision นะผมบวกกับ Deep Learning นะผมเพื่อที่ทำการดึงข้อมูลแล้วก็มาทำการ train นะเพื่อให้มันมีการระบุตำแหน่ง position นะผมจากนั้นก็เอาพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยมาทำการ simulation บนตัว สามดี นะผมนะเพื่อให้มันระบุ position ตำแหน่งที่เรามีการกำหนดให้กับมันนะผมโดยการจำลองครับผมโดยการระบุตามหมายเลขนะครับผมโดยจะใช้เป็นกล้องพวกนี้นะผมนะครับทำการ stream นะผมแล้วก็บวกกับตัว Deep Learning นะผมเพื่อให้มันสามารถวิเคราะห์ แล้วก็ position ที่เราสามารถระบุให้กับมันได้นะครับผม นี่ครับนี่ตัวอย่างครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการลอง วางอีกสัก สองตำแหน่งครับ วางมาแล้ว เรามาดูครับเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งเกิดขึ้นครับผมตาม position ที่เรามีการระบุให้กับมันครับ อันนี้ก็สามารถนำไป develop เป็นระบบ tracking ตัว warehouse management นะครับผมหรือเป็นระบบอื่นๆที่เราต้องการที่จะทำการ detect นะครับผมตัวนี้เราสามารถซิมได้ทุกแบบนะผมเป็นจำลองเป็นพวก โกดังเก็บของสินค้าอะไรต่างๆครับนั้นแล้วแต่เราจะ modify design นะผม ตัวนี้เลนตัวเลนส์กล้องครับเราก็ต้องการเราต้องทำการเลือกให้มันตรงกับสเปคที่เราต้องการครับผมนี่เพื่อมันเหมาะสมกับงานนะครับผม
Time to reload.